อย่าไปโต้ตอบหรืออย่าไปตอบโต้จะพาเราโมโห จะโตไปใหญ่เขาว่าให้เราก็ปล่อยเขาไปเถิด อีหน่อยมันก็จะเกิดกับตัวเองแพ้ภัย คนปากไม่ดีจะเป็นสีที่ปาก ไอ้พวกที่พูดมาก เรียกว่าปากจันไร หลวงพ่อยังบอกให้เราทำใจ อย่าไปสนใจกับไอ้คนที่ไม่
มีจังเพื่อน
ปีนกูแดกไปอยู่หามึง เว้ย
เอานี้ตะวัน
ห้าพัน
โอ้
เนี่ยของแท้
ห้าสิบบาทซะ
หลายบาทแม่กันกว่าห้างนะ
ลายแล้วเจียง
กลัวตัวจี้บ่เห็นวะกินบ่
ว่าตุเกีย โอ้ยสองก็ปกได้ไม่กินดอก
โอ้ยบักปอบเลย
เขาติดขายบ่อาจารย์
ฮะ
เขาติดขายบ่
เครื่องบินนี่นะ เป็นหยัง
งามนะ
สิซื้อบ่
อืม ไปครับไปแล้ว
โอ้ยกลับก่อนเราไปซื้อหาใหม่ก่อน
โอ้ยอีกบอกเลย
ทำไม ให้อายไปรออยู่เมน
รู้รู้อยู่มีควรคู่ กับจอมใจ วาสนา เราแสนไกล หนักหนา แต่ความรักหากฉันใด ไม่เลือนลาแค่เพียงไม่เห็นดวงหน้า เหมือนว่า จะบ้า ตาย เว้ย วะนะ
ครับ
สิไปไสมือนี่
สิไปเครื่องงาน
สิไปคุ้มคุ้มงาน
บางอยู่เบื้องไฟนะ
โอ้
ต้องตีกันนะ
โอ้คนตีนหลายโอ้สิไปคุ้มงานมันเถอะ
แม่
ทหารเอาบ่อยู่วะ
อาหารมาอยู่แล้ว
เอาบ่อยู่ แล้วสิไปเอง
ไปเอง
เออเอาเอาไปเออหัวหน้า
ครับ
คือว่าไอ้เฮ็ดปืนหายก็
เออเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้ว
หมาละหมามาส่ง
หมอลำมาส่ง ไปคุมงานแล้วปืนหาย
ไปหาย
เป็นหยังล่ะ
เมาแล้ว
โอ้ยหากินใส่เบื่อ ครับรางวัลที่หนึ่งบ่ รางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เป็นผู้ใดเหรอมันคือจังอัน นานาคือคือนักร้องเสียงดังมันคือคือสายันบรรลุงแท้
คนคือกันคนคือกัน
แม่นบ่บ่แม่นสายันบรรลุงติเนี่ย
บ่บ่บ่
คือกันตายเถอะ
พี่น้องครับ
รางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ไม่คือเบาเองรถรางวัลที่หนึ่งไหม
เอาไปได้หรอใจยันว่าลูกเอาไปแล้ว
แม่จ๋า
เนี่ย
เห็นอันไฟตาข่อยบ่
สิไปไส
สิไปใกล้กบไหม
เออคันบ่ได้เต็มข้องก็ต้องมากูเห็นหน้าแล้วเด้อ
ไปกันได้ไฟตาบ่เห็นแม่
ไปคันบ่ได้แล้วบ่ต้องมานอนอยู่พุ่นเลยเด้อ
พี่ละ
ยัง
คือว่ามักเบ้าตำรวจมักบ่สิติดต่อให้ผู้เบ้าตำรวจนี่
คนไหนล่ะ
นี่เด้
โอ้ย คนนี้ปะ
เออ
โอ้ยหน้าคือจอนพรนี่บ่เอาดอก
โอ้ย ปอบ
ฟังน้องนางว่ามันเจือนไป
ลิ้นฟ้า น้องนางว่ามันเจือนไป
ไป
ไป
ป้าไป
เจ้าหอนเหรอ
โอ้ย บักฮามึง
อ้ายเมื่อคืนข้อยฝันเห็นสัตว์สีเทา
ฝันเห็นสัตว์สีเท่าเป็นไหน
จ้ะ มัน ขึ้นมาหาข่อยอยู่บ่อนนอน
บ่
ข่อยว่าแม่น สิมีโชคหรือมีสิมีผัวใหม่นี่ล่ะ
สิมีโซ่คือสิมีผัวใหม่บ่ตีแล้วสัตว์สีเท่ามันหยัง
ข่อยคิดว่าหมานั่นล่ะ
หมาดำบ่
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้ ฟังเด้อ มีแต่ปอบสิสีแตกมึงความฝันแบบนี้
โอ้ยตับไตข่อยบ่ยังละบาดนี้
ไอ้เนี่ย เมื่อคืนข่อยฝันว่า เห็นสัตว์สีขามาที่นอนข่อยอัน ข่อยสิมีโชคมีลาภบ่เรือข่อยสิมีคู่ครองนำเขา
มึงมีหรอกปอบเจ้าที่ขี้แตกมึง
โอ้ยบังห้ามึง
ไอ้แนวกินแรงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำมากิน ขัวคุดจีน้ำกันพี่น้องครับขัวคุดจีขัวคุดจี อ่าแกงใส่น้องไม่สมก็แซ่บครับแต่ว่าสิขัวกินกับแก้วกับปลาแดกบวงแซ่บ คักกว่าอีกนี่แหละครับเขาเอิ้นขุดจีพี่น้องขุดจีขุดจีอยู่น้ำฉี่งัวฉี่ควายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอยู่น้ำฉี่แนวอื่น